สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีข้อความว่า หลับฝันว่าดูละครเรื่องหนุ่มเฮียเฮ้ยไม่ใช่ เรื่องหนุ่มห้าวสาวสวยรวยเสน่ห์ความฝันครั้งนี้กูจำได้ทุกตอนเลยว่า จะเล่าให้ฟังนะ เจอไม้งามเมื่อยามขวานบิน ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงแห่งหนึ่งมีหนุ่มใหญ่หน้าตาดีพอประมาณคนหนึ่ง ชื่อเนรคุณ มีเมียมีลูกแล้ว เนรคุณเป็นคนเจ้าชู้ และเขามีปัญหาอีรุงตุงนางในชีวิต ทำให้มีคนรู้จักเขาไปทั่วโลก มีแฟนคลับล้นหลามทำให้มีเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหญิงและชาย ทั้งใกล้และไกลต่างเดินทางไปติดตามชีวิตของเน หลายสิบคนในนั้นเป็นสาวสวย และสาวสวยคนนี้ มีหนุ่มๆหลายคนหมายปอง หนึ่งในนั้นก็คือเน แต่ก่อนหน้านี้เนแอบเสียใจ ที่มีหนุ่มใหญ่อีกคนคว้าเธอไปเชยชม แต่หนุ่มใหญ่คนนั้น จำใจต้องถอยเพราะ เมียมาคุม เพราะ เพลงเมียมาคุม ไปไหนเมียก็ตามทุกฝีก้าวชนิดหายใจรดต้นคอผัวเลยทีเดียวสิงกันได้ เธออยากจะสิงผัวของเธอด้วยซ้ำ หนุ่มใหญ่คนนั้นหาเวลาปลีกวิเวกไม่ได้เลยจำใจต้องจากลา จากที่สาวสวยเธอโสดมันทำให้หัวใจของเนพองโต เนคิดในใจเสมอว่า อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันฉันรักเธอ อายา บางครั้งเมื่อมีโอกาส เนมักจะหยอกแซวสาวสวยว่า เห็นไหม อยากเกิดมาสวย ทำให้มีแต่คนอิจฉา คารมเป็นต่อหน้าหม้อเป็นรอง มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สาวสวย ยังไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง เมียของเนได้ชวนไปกางเต็นท์นอน อยู่ตรงในครัวของบ้านเน แต่นอนได้ไม่กี่คืน สาวสวยเธอก็ได้ออกมาเช่ากระต๊อบ อยู่ในสวนข้างๆบ้านเน โดยมีเจ้าของสวนซื้อกระต๊อบมาให้เหล่ายูทูบเบอร์เช่าอยู่ แรกๆมีไม่กี่หลัง แต่ละหลังก็จะอยู่ห่างกัน และกระต๊อบของสาวสวย เธอจะเอาพลาสติกมาทำเป็นรั้วล้อมรอบ ทำให้มองไปหาตัวกระต๊อบไม่เห็น ซึ่งมีเป้าหมายหรือเปล่า ก็สุดจะคาดเดา ข่าวว่าหนูพุกแถวนั้นชอบออกมาหากินถั่วตอนกลางคืนเสียด้วยนะ อุ๊ย เป็นตาย่านเนาะ วันเวลาผ่านไป ไวเหมือนโกหก มีอยู่วันหนึ่ง เมื่อเร็วๆนี้ สาวสวยเธอไปธุระ กับจอรอ เพื่อนรุ่นพี่ของเน ไปทั้งวันจนกระทั่งค่ำก็ยังไม่กลับ ตกค่ำขณะที่พี่สาวสวย กับจอรอกำลังนั่งดื่มอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เนได้ให้คนรู้จัก โทรตามบอกให้กลับ จอรอ นางเป็นคนชอบดื่มชอบเที่ยว ในคืนนั้น นางก็จะไปเที่ยวปลดปล่อยตามคลับที่มีเสียงเพลงบ้าง แต่ในขณะที่เธอกำลังดื่มอย่างมีความสุข เนมาสั่งให้กลับ เธอก็บอกให้ทางร้านเอากับข้าวที่สั่งมายังไม่ได้กิน ให้เอาใส่ถุง กลับไปกินที่บ้าน โดยปากก็บ่นว่า ค่อยฮู้ว่าเนบ่ได้ห่วงค่อยหรอก อย่าให้ค่อยเว้าเลย เจ้าเว้าเลยเลย เมียเนกะศูนย์คักศูนย์แหน่เด้อสู เห็นพูดกระแนะกระแหนงอยู่นะจ๊ะ แฮชแท็กค่อยนี่ก็อยากสิเว้า สาวสวยอีกคนหนึ่งแท้บาทนี้ แฮชแท็กเจ๊มอยซอย8ปร นี่คือละครในความฝัน ซึ่งไม่ใช่ความจริง ห้ามเอ่ยชื่อผู้ใดผู้หนึ่งโดยเด็ดขาด เข้าใจนะจ๊ะ ปลอ ถ้าพวกมึงอ่านแล้ว อยู่เมาะแม่แมะ เดี๋ยวกูจะฝันเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ แล้วจะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะจ๊ะ ภายหลังที่โพสต์นี้ ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ฟ้าวไปนอนฝันต่อเด้อ อยากฮู้ว่าเขาตุ้ยกันจักเถื่อแล้ว ยิ้วยิ้ว อยากรู้ต้องเลี้ยงเบียร์ยายจอรอสักหลัง บอบอค่อยเสียดายเงิน ยายจอรอเมาแล้วพูดถึงแต่ฝาชีฮ่าฮ่าฮ่า ค่อยอยู่เมาะแม่แมะ อยู่เฝ้ามาเฝ้ามาลูกสิตื่นก่อน อ่านจนหัวมันนี่ข้าวน้ำบ่ต้องกินดอก นางคงไม่ไฟต่ำเอาไอ้เนรอก ดูดขี้ฟันแล้วเคี่ยวจับจับแค่ผลประโยชน์ตายเพราะสายรับสาวสวย รู้แจ้งเลยว่าเป็นไผ นี่แสดงว่าคงจะปิดกันให้แชทเลยใช่มะ แต่นางสวยดูดีจริงๆแหละ อยากเห็นจังเลยค่ะว่านางเป็นใคร คนที่เคยถ่ายรูปคู่อดีตตำรวจไงคะ อ๋อค่ะ ฝันดีนะคะฮ่าฮ่าฮ่าจะตามอ่าน ทำให้กูจินตนาการไปสักไกล รู้ละ รู้แม้กระทั่งหนุ่มใหญ่เมียมาคุมกะอียูทูบเบอร์ฟ้าผ่าเข้ามากัน มาดามบักสีดา และก็ได้มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook เช่นกัน โดยมีข้อความว่า มีเรื่องเล่าช่องขอทาน แมงกะบี้ มียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่เจ้าของช่อง ชอบแต่งตัวเหมือนคนพม่า คนเหี้ยอะไรแต่งตัวเหมือนคนประเทศที่ยกทัพมารบกับบรรพบุรุษของเรา ไอ้นี่มันชื่อบอยเป็นคนกำแพงเพชร ที่แรกไอ้บอยมันไปอยู่กับคนที่เต่างอย คงทำตัวน่ารักเกินแหละเขาถึงถีบหัวส่งให้ไปอยู่ที่บ้านสีกอ พอมันไปอยู่มันเห็นบ้านป้าถอนว่างไม่มีคนอยู่เนื่องจากช่วงนั้น น้องๆนักข่าวอมรินทร์ทีวีเขากลับกันหมด ไอ้บอยได้ทีขอไปอยู่ด้วยความใจดีของลุงม็อกและป้าถอนเลยให้มันไปอยู่ด้วย อยู่กินฟรีเนื่องจากมันบอกว่า ไม่มีเงินสักบาท ป้าถอนก็บอกไม่เป็นไร ช่วยกันทำมาหากินไปแบบบ้านๆนี่แหละแฮชแท็กใจดีได้อีกป้าถอนกู ขณะที่อยู่ไอ้บอยไม่เคยหยิบจับหรือช่วยงานอะไรเลย เวลาป้าถอนทำกับข้าวก็ไม่ช่วย กินเสร็จ ไม่เคยล้างช่วย สบายเกินไปแล้ว บางวันลุงม็อกกับป้าถอน ไปขุดมันสับปะหลังที่ไร่ ไอ้บอยมันก็ไม่ไปช่วย แถมไม่ช่วยไม่ว่านะ มันเอารถอีแต๊กที่ลุงม็อกเอาไปรากมันสับปะหลัง ไอ้บอยมันเอาไปขับถ่ายคลิปในช่องของมันเอง ลุงม็อกจะใช้รถขนมันสำปะหลังก็ต้องรอ แถมไอ้บอยมันไม่เคยเติมน้ำมันเองเลยสักครั้ง ลุงม็อกเติมตลอด ที่ลุงม็อกต้องเติมคือเวลาที่เอาไปแล้ว กลับบ้านมา น้ำมันเหลือนิดเดียว ก็เอามาจอดไว้ พอลุงม็อกใช้รถก็ต้องเติม จนตอนหลังลุงม็อกไม่เติมแล้วทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ จะใช้รถเมื่อไหร่ ก็เติมเมื่อนั้น และมีอยู่วันหนึ่ง ลุงม็อกอยู่บนบ้าน ป้าถอนออกไป บ้านเพื่อน ในหมู่บ้าน แล้วลืมเอาโทรศัพท์ไปด้วย ไอ้บอยก็แอบเอาโทรศัพท์ป้าถอนเข้าไปในห้องน้ำ นานเท่าไหร่ไม่รู้ ใครมันคงเอาไปดูข้อมูลในโทรศัพท์ป้าถอน ไอ้เวรเลวได้อีก จนมีคนโทรเข้า ลุงม็อกอยู่บ้าน อยู่บนบ้านได้ยินเสียงโทรศัพท์ รีบลงมาดู ก็เห็นไอ้บอยกำลังออกจากห้องน้ำ โดยที่ในมือมันถือโทรศัพท์ป้าถอนอยู่ ไอ้บอย มึงนั้นโคตรเลวเลยนะเนี่ย ลุงม็อกก็ถามว่า เอาโทรศัพท์ป้าถอน เข้าไปห้องน้ำด้วยทำไม ไอ้บอยบอกว่า เห็นไม่มีคนอยู่ กลัวหาย ลุงม็อกบอก ที่บ้านเขาไม่เคยมีของหาย นอกจากถ้ามีต่างบ้านมานี่แหละ ของมักจะหาย ในที่สุด ความซาบซึ้งพี่สาวที่ดูแล ลุงม็อกและป้าถอนที่อยู่ต่างประเทศ รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับไอ้บอย พี่สาวคนดีที่หนึ่งเลย โทรศัพท์หาไอ้บอยบอก ให้มันไปหาที่อยู่ใหม่ โดยห้ามกลับมายุ่งยาม ที่บ้านของลุงม็อกกับป้าถอนอีก ไอ้บอยถึงได้เสด็จไปกางเต็นท์อยู่ในสวนยางจนถึงปัจจุบัน และมากไปกว่านั้น พอป้าถอนออกจากไอ้เน ไอ้บอยว่าให้ป้าถอนเป็นคนเนรคุณคน ไอ้ชาติชั่วเอ๋ย มันกินบนเรือนขี้รถบนหลังคา และในปัจจุบัน ไอ้บอยไร้สดด่าว่าบูมน้อยร้อยเอ็ดที่ออกจากไอ้เนไป มันว่าให้บูมน้อยว่า บูมน้อยเนรคุณไอ้เน ป๊าดไอ้เวรช่างกล้าว่าให้เขาเนาะ ไอ้บอยก่อนจะว่าใครเนรคุณ ช่วยตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาตัวเองก่อนไหม มึงนั่นแหละตัวเนรคุณ ตัวเองที่ตีคู่มากับเนรคุณ ตัวของพ่อ มึงที่มึงตามติดชีวิตของมันอยู่นั่นล่ะ แฮชแท็กไอ้บอยคู่เฮี้ยมึงรู้จักป่ะ ไอ้บอยไปส่องกระจกดูซิ ได้เห็นแน่ๆหนึ่งตัวจ้า